สวัสดีค่ะ พบกับสวนแลนาเฮากันอีกครั้งนะคะ วันนี้สวนแลนาเฮาเราจะพามาชมผักหวานป่าค่ะ ที่เราปลูกไว้นะคะ โดยการเพาะเมล็ดในทรายก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยย้ายเข้ามาปลูกที่นี่ค่ะ ก่อนจะปลูกเราก็จะใช้ทรายค่ะ ขุดลงไปแล้วก็เททรายลงไปในหลุม แล้วก็ไม้จิ้มเป็นรูนะคะ แล้วเราก็เอารากเอาเมล็ดเขาที่ยังไม่เปลือกยังไม่หลุดนะคะ เสียบลงไปค่ะ นี่ค่ะ สังเกตดูนะคะ ตัวนี้คือที่เขาหลุดออกมา เนี่ยค่ะ จากเมล็ด เมล็ดที่เขาหลุดออกมา นี่ค่ะ วันนี้เรามาทำสัญลักษณ์ให้กับผักหวานกันนะคะ เพราะว่าผักหวานของเรา เราปลูกไว้สองฝั่งค่ะ ตรงริมทางเดิน ที่เราเสียบไม้ทำสัญลักษณ์ไว้ก็เพราะว่าป้องกันเวลาเราทำความสะอาดสวน ถอนหญ้าดายหญ้า หรือว่าเวลาเราเดิน มันจะได้ไม่เหยียบนะคะ นี่ค่ะ ปกติเวลาปลูกผักหวานที่สวนจะปลูกแค่หลุมละต้นนะคะ แต่ว่าที่เห็นหลายๆต้นนี่ก็คือมันจะเป็นเมล็ดที่ไม่สวยค่ะ ที่เราคิดว่าเขาจะไม่งอกประมาณนั้น เราก็เลยเอารวมๆใส่หลุม หลุมละ สามถึงห้า เม็ดค่ะ แต่ว่าเกิดทุกเม็ดงอกทุกเม็ดค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะโตทุกเม็ดหรือเปล่า ต้องมาคอยรอชมกันอีกทีนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆทำคลิปให้ดูเรื่อยๆนะคะ ว่าพัฒนาการของผักหวานป่าค่ะ เขาเป็นยังไงบ้าง เติบโตยังไง อันนี้เราก็ทำสัญลักษณ์ไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็รดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้เราไม่ได้ใช้ที่ครอบครอบนะคะ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่ง เพราะตรงนี้เขาจะค่อนข้างร่มค่ะ แต่อีกฝั่งหนึ่งเราจะใช้ตะ ตะกร้าครอบไว้เพื่อป้องกันลดความร้อนไม่ให้โดนแสงโดยตรง เพราะว่าถ้าเผื่อเขาโดนแสงโดยตรงแล้ว จะทำให้เขาแบบทำให้ต้นผักหวานเขาเขาตายแล้วก็ไม่โตค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราพามาดู อันนี้เราปลูกคู่กับชะอมนะคะ นี่ค่ะ ที่สวนนี้คือปลูกคู่กับต้นไม้เกือบทุกชนิดเลยนะคะ ทั้งชะอม ทั้งแคแดง แคขาว ทั้งพวกพยุง ต้นสัก ต้นประดู่ พวกนี้ค่ะ ก็คือเราทดลองปลูกหมดเลยค่ะ ทั้งพวกต้นสะเดาก็มีนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูโซนที่เราใช้ตะกร้าครอบไว้นะคะ ตรงนั้นแสงจะจะแรงค่ะ เราก็เลยต้องใช้ตะกร้าครอบไว้เพื่อพรางแสงให้เขาแล้วก็ช่วยเรื่องป้องกันแมลงมากัดแทะต้นด้วยค่ะ เดี๋ยวพาไปชมด้านนู้นกันนะคะ นี่ค่ะ เรามาดูโซนนี้กันนะคะ โซนนี้ จะแดดค่อนข้างแรงค่ะ เพราะว่า อยู่ข้างๆเนี่ยค่ะ แปลงข้าว เราก็จะปลูก เรา จะใช้เนี่ยค่ะ ครอบไว้ ตอนนี้หญ้าเริ่มจะรกแล้วค่ะ แล้วก็ฝั่งด้านนี้ เราก็จะปลูกคู่กับแคแดงแคขาวค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะว่า ต้นเขาโตถึงไหนแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตถอนหญ้าก่อนนิดนึงนะคะ เพราะว่าต้องมาทำความสะอาดบ่อยๆ อย่าให้หญ้าเขาขึ้นรกนะคะ เดี๋ยว เขาจะแย่งสารอาหารหมด ถ้าเผื่อหญ้าเขาคลุม ก็คือต้นเขาจะไม่โตเลยค่ะ เดี๋ยวลองแกะดูนะคะ อ่า นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ อุ้ยใบ ใบทะลุออกมานี่แล้วค่ะ ที่จริงเราต้องมาดึงอันนี้ ดึงที่ครอบออกแล้วนะคะ เพราะว่าเขาเริ่มโตแล้ว ถ้าปล่อยโตกว่านี้อีก เดี๋ยวต้นเขาจะทะลุออกมาตามรูนี่เลยค่ะ มันจะทำให้ ต้นผักหวานเสียทรงค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เดี๋ยวต้องมาดึงออกแล้ว เนี่ยค่ะ เห็นชัดไหมคะเนี่ยค่ะ ต้นโตเลยค่ะ อันนี้ปลูกต้นเดียวค่ะ อ่า เดี๋ยวไปดู ลองไปดู ต้นอื่นกันอีกนะคะ มาดูต้นนี้นะคะ เราไม่ได้ทำที่ครอบไว้ค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่า เริ่มโตแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องมาทำสัญลักษณ์อีกที เพราะว่าหญ้าขึ้นเยอะ เราจะได้รู้ว่า เอ่อ ตรงข้างๆตรงนี้ มีต้นผักหวาน เพราะว่าเวลาหญ้าที่สวนเกิดขึ้นก็คือจะขึ้นพรึบทีเดียวเลยนะคะ แล้วเราจะมองไม่รู้เลยว่าอันไหนต้นผักหวาน อันไหนต้นหญ้า เพราะเขาจะขึ้นคลุมหมดเลยกัน เนี่ยค่ะ อย่างประมาณนี้ค่ะ เราจึงต้องมาทำสัญลักษณ์ไว้เพื่อป้องกัน วันนี้พาชมต้นผักหวาน เดี๋ยวคลิปหน้ารอชมนะคะว่าสวนแลนาเฮาเราจะพาชม ผักชนิดไหน แล้วก็ พา อัปเดต เรื่องอะไร ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับสวนแลนาเฮาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ